เด้ตั้งแต่ EP 25 จน EP 75 ใกล้จะจบแล้วยังกวนส้นตีนกูไม่เลิก
เขาขอโทษ
เอานี้ได้ตายรอบสองแน่มึง อย่าหนีนะ
ไม่หนีก็เละสิยาย
ยายหลับนานเหมือนตายนิมนต์พระมาเตรียมจัดงานให้ยาย
โอ้โห ดีใจนักนะเย้ยมึงนี่ช่างบาปนะแช่งกูให้ตาย หายอีกแล้วนะมึง โอ้ยทั้งปีเลย ข้าพเจ้าไม่ไหวแล้ว ครั้นเนื้อครั้นตัวเหมือนจะเป็นโควิด หากไม่ได้ชุดมาโดยเร็ว คงจะกลายเป็นแก๊สเป็นแน่แท้ แก๊สมีเทนด้วยสิกูว่า
แก๊สมีเทนนี่มันตดใช่ไหมยาย
ว่าแล้วก็เอาซะหน่อย
ยายนี่ก็ง่ายไปหมดเนอะนึกจะตดก็ตด
ไม่เสมอไปหรอก บางทีแก๊สมันยังสะสมอยู่น้อยไป ก็ยังปล่อยไม่ได้
อ๋อ ตดแบบระเหยระเหยไม่สะใจ ต้องมีปริมาณเยอะๆใช่ไหม เข้าใจเข้าใจ
บางทีสะสมไว้มากๆก็กะจะระเบิดทีเดียว ไอ้หาหายนะ
มันระเบิดแล้วยาย
ระเบิดหาอะไรล่ะรวดเดียว กากแม่งตามออกมาด้วย พูดซะหิวข้าวเลย
อาตมาเอาของมาคืน
น้อยนะไอ้นักบวช รู้ไหมว่าข้าพเจ้าเกือบคิดแต่เพราะความละโมบของแกไอ้นักบวช
อาตมาผิดไปแล้ว ยินดีรับผิดทุกอย่าง
ก็ดี ฝ่ามือเทวดาเฮีย โอ้โห ชุดมึงก็ได้คืนแล้วโดยที่ไม่ต้องลงมืออะไรเลย แล้วจะให้ข้าพเจ้าทำยังไง ก็ต้องถามว่าจะทำไปทำไมตาหาก ก็เพราะว่ามันทำกับข้าพเจ้าไว้มากมายก็เลยต้องทำกลับ ก็ใช่อะสิ มึงลองคิดดีๆ ถ้ามึงฆ่ามันตายชุดที่มึงใส่อยู่จะยังอยู่หรือหายไป เอ้า ก็ต้องยังอยู่สิ แล้วถ้ามึงปล่อยมันไปไม่ทำอะไรเลยชุดมึงยังอยู่ไหม เอ้า ก็ต้องยังอยู่สิ ไม่เห็นเกี่ยวกันตรงไหน ก็นั่นไงมันไม่เกี่ยวกัน มึงจะเอาคืนมันหรือปล่อยมันไปเฉยๆผลก็เท่ากันกูถึงถามมึงนี่ไงว่าทำไปทำไม
โอ้โหยายโคตรเฉียบเฉียบ
นี่นอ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 ฮ่าให้
ฮ่าไฮ เชียบ
เฉียบ
เชียบ
เฉียบ
มุกอะไรของยายเนี่ย
โคตรเก่า
ไม่เป็นไร อาตมาเกิดทัน
เอาเป็นว่าเลิกแล้วต่อกันเนาะ
ข้อคิดดูก่อน มึงนี่พูดไม่รู้เรื่องแล้วไอ้หัวแหลมจ้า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  นั่นมึงจะไปไหน ข้อไปเช็คฟังก์ชันการใช้งานก่อนว่าขัดข้องตรงไหนหรือเปล่า ไอ้หาทำอย่างกับรับรถต้องตรวจรับ
อาตมาต้องขอโทษโยมทุกคนด้วย ความหลงในความดีหลงเชื่อว่าสิ่งที่ตัวเองเชื่อเป็นสิ่งที่ดีที่สุดชอบที่สุด ทำให้ก่อเรื่องร้ายแรงจนไม่น่าให้อภัย
พี่รุก เป็นไงสดชื่นขึ้นไหม
โอ้โห เหมือนคนได้กระดกสไปซับซาลั่งจากอดน้ำมา3 วัน
ทุกอย่างก็กลับมาเหมือนเดิมแล้วพี่รุกยังต้องการจะมีอำนาจวาสนาอยู่อีกหรือเปล่า
อันที่จริงข้าพเจ้าก็ไม่ได้มีความทุกข์ยากใดๆเลย จะดิ้นรนไปเพื่ออะไร เพราะปล่อยวางได้มันก็เบาสบาย
ฉลาดแล้วสินะ
อันนี้ชม
เอ้าก็ชมสิ
ฟังดูตังงิดตังงิด เฮ้ย แล้วนี่ทรงผมอะไรของมึงเนี่ย
ส่งอีกี้ เอางงงงงงดิงง
ยายไม่รู้จักอีกี้ดิ
อีกี้มันเป็นสกอยไปกับผู้บ่อยผู้พาไปสเกิร์ต
น้อยแน่มึงนี่ดูถูกกูเกินไป นักร้องเสียงอมฮอนฟิกกี้อลิสมันพงเรื่องร้องทำไมกูจะไม่รู้จัก
ใครอะนะ
พี่กี้ของยายเนี่ยมันเก่าเกินมึงไม่รู้จักหรอก เจ้าของบทเพลงใจไม่ด้านพอ
อาตมารู้จักเดี๋ยวจะร้องให้ฟัง หลอกกันพอหรือยังยาย เป็นพระห้ามร้องเพลงอาตมาเคลิ้มไปหน่อย
ที่แหละเทศมหาชาติโชว์ลูกคอ7 ชั้น 8 ชั้นเสือกทำได้
ก็ถ้าชาวบ้านเขาไม่ด่าก็ทำได้แหละ ตอนพี่กี่ดังๆตอนนั้นอาตมายังเป็นฆราวาสเป็นเด็กแว้นอยู่แต่สมัยนั้นเขาเรียกเด็กซิ่งคำว่าแว้นยังไม่เกิด
แล้วพระนี่ขี่มอไซค์ได้ไหม
ไม่ได้
อ้าวแล้วทำไมพระพายเรือบิณฑบาตได้ก็เป็นยานพาหนะเหมือนกันน่ะ
ก็ถ้าชาวบ้านไม่ด่าก็คงทำได้แหละ
นี่มันอีโมล้วนๆเลยหาหลักการไม่เจอเลย
เราก็พอจะคาดเดาได้ว่าอะไรโดนด่าอะไรไม่โดนด่า
นักบวช ไหนๆก็จะล้มโปรเจกต์แล้วข้าพเจ้าอยากกลับไปอยู่ที่เดิมบนเขา
อาตมาจะให้โยมด้วยไปเคลียร์ผ้าถุงให้
เฮ้ยไม่ต้อง ผ้าถุงกูเดี๋ยวกูไปเคลียร์เอง ไอ้ห่าเอ้ยกูคิดผิด ลูกนี้ให้ไอ้หน่วยมาก็หมดเรื่องแล้ว
ยายค่อยๆเดินไม่ต้องรีบ อากาศร้อนแบบนี้ระวังจะเป็นฮีทสโตรก
นั่นสิ ช่วงนี้กำลังอินเทรนด์เห็นมีตายกันเกือบทุกวันเลยอะ ยายไม่สนใจเทรนด์นี้มั้งเหรอ
ไอ้ชิบหายไอ้ผีจังไรมาให้กูเติบซะดีๆไอ้ห่า
วาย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 
ยายยายอย่าวิ่ง
ไอ้เหี้ยซวย
วายวายยายใจเย็นๆยายฉันก็แค่ล้อเล่นสนุกสนุก
คนส้นตีนกูได้สม่ำเสมอมาก สนุกพ้องเด้ตั้งแต่ EP 25 จน EP 75ใกล้จะจบแล้วยังกวนส้นตีนกูไม่เลิก
ยา ย เขาขอโทษ
คราวนี้ได้ตายรอบสองแน่มึงอย่าหนีนะ
ไม่หนีก็เละสิยาย
คิดแล้วว่ากูจะกวดทันเฮ้ย
วายวาย
รอกูด้วย
กลัวแล้วกลัวแล้ว
ไอ้ชิบหาย หยุดเดี๋ยวนี
กลัว้แล้วจ้า
บอกแล้วให้ค่อยๆเดิน
กูตายไปกูจะเป็นผีไปหลอกมึง
อุ๊ยแล้วฉันต้องกลัวไหมเนี่ย
ยายอยู่นิ่งๆก่อนใจเย็นๆเดี๋ยวตายจริง
เราจะได้สมาชิกใหม่แล้วว่า
ไอ้เลวมึงได้ตายรอบสองแน่ไอ้ชิบหายไอ้หอกหัก
ท่านรุกเทวดา ยังโกรธอาตมาอยู่หรือเปล่า
โกรธ แต่จะค่อยๆลดลง แล้วนี้ท่านจะเอาไงต่อ
หายใจทิ้งไปวันๆก็สบายอยู่แล้ว
นั่นสิ ก็ยังดีกว่าข้าพเจ้านะ เทวดาไม่มีปอดแม้แต่หายใจยังทำไม่ได้
อ้าวแล้วมีจมูกไว้ทำไม
ก็ character มันเป็นแบบนี้เนี่ยลองดูแบบไม่มีจมูกสิเนี่ยเห็นปะ
เออเข้าใจแล้ว
เฮ้ยไรมากไม่มีอะไรเล่นเลย
ท่าน เห็นโยมทองสุขบอกว่าจะไป restore ที่อยู่เดิมของท่านนี่นะ
นั่นสิ ต้องแวะไปดูสักหน่อย ฮะเรียบร้อย ไอ้หัวแหลมมันจะได้กลับไปอยู่บ้านมันสักที โอ้แล้วมันหายไปไหนวะเนี่ย อันแม่ยอดเยี่ยม ได้บ้านคืนแล้ว เสร็จเรื่องแล้วก็กลับบ้านกลับช่องกันไปได้แล้วข้าพเจ้าจะได้พักผ่อน สันดานจริงๆมึงนี่กว่ากูจะขึ้นมาได้บนนี้เกือบตายห่าพอได้บ้านคืนแล้วไล่กูกลับเลยเหรอ เอาเลยเอางั้นนั่งก้อนก็ได้
พี่รู้พี่ก็พายายไปส่งบ้านหน่อยสิ
นั่นสิลุงหัวแหลมคราวก่อนยายเบรกแตกบวกต้นไม้แย่เลยอะ
เอาเลยโธ่ยาย
ไม่ใช่นะต้นไม้อะตายเลย
ไอ้เลวมึงนี่อกตัญญูแท้ไอ้ชิบหาย
ดุกดุย ดุกดุยนกกระปูดโดดยาควันชุย
แมลงสาบอยากกินขนมอมลูกอมซะจนแก้มตุยควายตัวเมียออกลูกมาเป็นตัวเมีย
ควายตัวเมียออกลูกมาเป็นตัวเมียอายุมาไม่นาน
ฮ่าออกลูกออกหลานมาเป็นตัวเมีย
<laughs> ทำไมไม่มีตัวผู้เลยยาย